กองที่2คล้ายๆว่าไพ่จะบอกว่าอย่าเพิ่งสูญเสียศรัทธากับสิ่งที่คุณพลาดไปในอดีตสิ่งที่คุณแบบ อาจจะเล็งคนนี้ไว้แต่ก็ไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะคู่ของคุณน่ะมันมีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าคุณอาจจะยังไม่เจอ นะคะเมื่อมันยังไม่ถึงเวลามันคล้ายๆกับไพ่ การ์ดอันนี้เลยอ่ะ not the right time มันยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมอ่ะที่คุณจะเจอเขา คู่ของคุณนะคะมันตรงมากเลยนะ โอเคค่ะอ่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่3มาดูกันว่านางฟ้ากองที่3ของคุณนะคะ จะสื่อบอกคุณว่าคุณเป็นคนแบบไหน คุณเป็นคนแบบไหน มา คุณเป็นคนแบบไหน นะคะ โอ้โหคุณเป็นคนมีความรัก <laughs> คุณไม่ชอบเปิดเผยเรื่องราวส่วนตัว ในที่สาธารณะคุณเป็นคนนิ่งๆนะคะเดี๋ยวให้ดูหน้าไพ่นะคะ คุณเป็นคนที่มีความหวังอยู่เสมอเป็นคนที่ กล้าคิดกล้าตัดสินใจ Eight of Swords เป็นคนกล้าเริ่มต้นนะ ไม่ว่าคุณไม่กลัวการเริ่มต้นคุณเป็นคนที่ชอบทำงานคุณเป็นคนที่ชอบพบปะผู้คนนะคะ ชอบคุยลูกค้าชอบประสานงานคุณอาจจะเป็น เลขาเป็น อยู่ฝ่ายประสานงานได้หมดนะคะแล้วก็เป็นคนที่ดีลลูกค้าได้ดีนะคะพูดคุยลูกค้าได้ดีโน้มน้าว นะคะให้ลูกค้า ซื้อสินค้าของคุณได้นะเป็นคนแบบมี วาทศิลป์นะในการติดต่อประสานงานนะกับผู้คนนะคะ Eight of Wands Eight of Swords ไพ่เริ่มต้นทั้งนั้นเลย คุณอาจจะเพิ่งเริ่มต้นทำงานใหม่หรือโปรเจกต์อะไรใหม่ๆก็ได้นะคะ ตอนนี้มีความคิดที่จะทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆกำลังวางแผนกำลังซุ่มทำอะไรอยู่บางอย่างเพื่อนคุณหรือใครรอบตัวอาจจะกำลังสังเกตคุณอยู่ก็ได้จับตามองอยู่นะคะ ความรักของคุณก็ไม่มีอะไรหรอกนะคะ คุณอยากจะวางแผนทำอะไรให้กับตัวเองในชีวิตตัวเองเนี่ยมีแต่คุณก็ให้ระมัดระวังเรื่องปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ ช่วงนี้อาจจะพักผ่อนน้อยหรือเปล่านะคะ Four of Swords ขึ้นมานะ King of Swords คุณอาจจะเป็นชาวราศีตุลเนี่ยนะ คุณอาจจะปาร์ตี้มากเกินไปพบปะ hang out เพื่อนฝูงมากเกินไป ก็ระวังจะป่วยนะคะ เนี่ย ไพ่ขึ้นมานะสามถ้วยนะNine of Swords Four of Swords นะคะ คุณเป็นคนแบบไหนอีก คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบเข้าสังคมอย่างที่บอกสนุกสนานชอบความบันเทิง ชอบ อยู่กับเพื่อนนะคะ ชอบไปเที่ยวกับเพื่อน ไม่ชอบอยู่คนเดียว นะชอบมี สหายล้อมหน้าล้อมหลัง ช่วงนี้คุณอาจจะเซ็งๆเบื่อๆหน่อยนะคะ กับการใช้ชีวิตกับการทำงานนะเซ็งนะสี่ถ้วยขึ้นมา อะไรหลายอย่างในชีวิตคุณอาจจะไม่ได้ดังใจ คุณอาจมีภาระหน้าที่อาจจะมีหนี้สินนะคะ ที่จะต้องดูแลรับผิดชอบ คุณอาจจะเป็นผู้นำครอบครัวหัวหน้า leader นะ มีการรับภาระอะไรที่มากมายนะเก้าไม้แล้วก็สี่ถ้วยคือเซ็งกับ